เช้านี้ตลาดบึงพระนะทุกคนนี่จอดรถมอไซค์ไว้ตรงนี้แล้วก็เดินข้ามทางรถไฟไป เพราะว่าทางมันไม่ดีทางที่เคยไปนะฉันก็เลยจอดรถแล้วก็เนี่ยทุกคนแล้วก็เดินข้ามทางรถไฟไปนี่ตรงนี้เนี่ยไม่ไกลอ่ะ ก็ดีเหมือนกันเนี่ย นี่เห็นไหมรถไฟ คลังน้ำมันบึงพระนะคะทุกคนนี่ท่านี่บึงพระ พาชมตรงนี้กันมั่งเนาะ เผื่อใครอยากมาบึงพระก็มาได้นะจ๊ะนี่ นี่ข้ามทางรถไฟมาถึงแล้วตลาดบึงพระร้อยปีนะท่านนี่ พ่อค้าแม่ค้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสจ้ะเนี่ยร้านผักร้านยาวันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่วันจันทร์ วันจันทร์คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แม่ค้าไม่ค่อยเยอะ อืมค่ะ อันนี้แกงถุงละสิบบาทนะคะมีแกงบอลเนี่ยป่าเขาจะแกงบอลแกงขี้เหล็กแกงอะไรเขาขายสิบบาทตลอด วันนี้ตลาดก็รู้สึกโล่งๆว่างๆหน่อยนะจ๊ะวันจันทร์จะเป็นอย่างนี้ค่ะเพราะว่าวันจันทร์นี้เขาจะมีตลาดนัด อ่าตอนเย็นอีกที่นึงแม่ค้าก็เตรียมไปตลาดนัดตอนเย็นกันตอนเช้าก็เลยไม่ค่อยมี
ไปไว้ก็งามตา
พระก็บิณฑบาตนะคะ
ก็มาลมพัดมาชื่นใจ
อืมจ้ะ
หลากบัว
นี่
เขาย่างอร่อยใหญ
แต่ก็ยังมีกับข้าว่กับปลาซื้อหน่อไม้มาโลนะ
ฮะ
ซื้อหน่อไม้ขายมาโลจะมาจิ้มน้ำพริกกะปิแตงไทยก็มีเห็นไหมแล้ว
อ่า เออ
ลงฝรั่งนะยายเห็นไหมแล้ว ฝรั่งจะพาไปด้วยไปไหมแล้ว
ไป
ไปใช่ไหมเนี่ยจะพาไปเดินเลือกซื้อกับข้าว
เออ อะไรเยอะแยะเลยนะ
เยอะแยะเลยไหมแล้วอืม
เออ
อยากไปไหมแล้ว อยากไปเหรอเนี่ย
เขาเรียกอะไรที่เนี่ย
ตลาดบึงพระเต้
อ๋อโอ้โหของเยอะเนี่ย
เออ เยอะไหมแล้วเนี่ย
ของขายเยอะ
นี่เขาทักไอ้ปูนกันใหญ่เลยเห็นเขาทักไอ้ปูนกันเนี่ย
เออ <laughs> เออโอ้แม่ค้าเยอะเนี่ย
เออ เยอะไหม เนี่ยแม่ค้าเขาถามหายายกันทั้งนั้นเลยนะ เขาบอกไม่ทำไมไม่เอายายมาด้วยเล่าเขาทำไมรู้จักยายได้อะ
ไม่รู้อ่ะ
เหรอ
อ่า
เขารู้จักกันทั้งนั้นเนี่ยเขาถามหาเนี่ยแม่ค้าปลาทูเนี่ยฝากมาให้ยายเรื่อยเนี่ย
เอ๊ะ เออยายไม่เคยรู้จักใครเลยเนี่ย
เนี่ย เนี่ยคนเนี้ยเจ๊หยงเนี่ยเจ๊หยงเนี่ยเขาก็ดูอยู่เรื่อยเลย
เออ
นี่ป้าโอเนี่ยเขาขายผลไม้ขายโลหวยด้วยลอตเตอรี่
<laughs> โอ้โห ของขายเยอะแยะเนี่ย
เยอะแยะไหมอืมวันนี้ไม่ได้ซื้อถั่วต้มเขาเนี่ยยีคนนี้ก็เนี่ยฉันซื้อฟักทองยีคนนี้ทีฟักทองเหนียวเหนียวเห็นไหม
อ่า อ่า
ยีกุ้งกระหนกตกปลาเนี่ยเห็นไหมดูมองอะดูมองอะฉันชอบไปแกล้งเขา
<laughs>
<laughs> ดูมอง อืม